สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องเชฟแดนวิดีโอนี้มาพบกับเมนูน้ำส้มตำนะครับก็จะเป็นตัวน้ำส้มตำสำเร็จรูปนะครับก็คือเราจะทำน้ำไว้สำหรับการทำในปริมาณเยอะๆหรือว่ามาตรฐานในการทำแบบใครสามารถจะมาทำหรือว่ามาตำก็ทำได้ใกล้เคียงกันหมดนะครับ หลักการก็คือจะใช้เป็นตัว น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำมะขามแล้วก็ตัวน้ำปลานะครับมาเคี่ยวไว้ก่อนแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยพอเดือดแล้วก็พักไว้ให้เย็นแล้วเนี่ยก็เก็บไว้ใช้สำหรับทำส้มตำนะครับเวลาการทำเนี่ยอาจจะสามารถเพิ่มเติมมะนาวลงไปได้อีกสัก 1-2 ชิ้นแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะครับเช่น บางครั้งเนี่ย ในสูตรของเราเนี่ยใช้น้ำส้มตำยกตัวอย่างใช้น้ำส้มตำปริมาณ50 กรัมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บีบมะนาวอีก2ชิ้นเนี่ยเราก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นแล้วก็ มาตรฐานเดียวกันหมดนะครับตัวนี้จะเป็นตัวลักษณะแม่ซอสส้มตำก่อนก็คือช่วยในการทำให้กลมกล่อมเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็มาดูวิธีแล้วก็ส่วนผสมเบื้องต้นกันนะครับ ก็จะมีตัวน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับ มีตัว น้ำมะขามนะครับน้ำมะขามคั้นนะครับก็คือตัวแปรอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับมะขามด้วยนะครับบางครั้งจะมี มะขามเปียกแบบเปรี้ยวแล้วก็ไม่เปรี้ยวนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องชิมครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับ เราก็จะมีตัวน้ำปลานะครับ ตัวส่วนผสมแล้วก็สูตรต่างๆเนี่ยผมจะใส่ไว้ให้ที่ช่องคำบรรยายนะครับทั้งปริมาณด้วยนะครับ งั้นมาเริ่มต้นดูวิธีการทำนะครับ เริ่มต้นนะครับผมก็ใส่ ตัวน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงไปก่อนนะครับเวลาทำพวกซอสต่างๆเนี่ยใส่ของแห้งลงไปก่อนนะครับก็จะทำให้ง่ายแล้วก็ไม่ค่อยกระเด็นนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกตามลงไปนะครับ ใส่ตัวน้ำปลานะครับตามลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเคี่ยวนะครับใช้เวลานิดนึงครับเมนูนี้สามารถทำเก็บไว้ได้นะครับเป็นร้านอาหารเป็นโรงแรมรีสอร์ทอย่างนี้ครับก็คือจะสะดวกในการทำโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทเนี่ยนานๆออเดอร์ค่อนข้างจะน้อยนานๆมาทีหรือว่าทำสำหรับออกบุฟเฟ่ต่างๆบุฟเฟ่กลางวันบุฟเฟ่มื้อเย็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะสะดวกถ้าเราทำน้ำเก็บไว้ไม่ต้องมายุ่งยากสามารถทำได้เป็นแกลลอนแกลลอนนะครับตามโรงแรมที่ผมเคยดูแลก็เราทำเก็บกันไว้ทีเป็น 2-3 แกลลอนหลายสิบลิตรนะครับเพราะว่าทำไว้ใช้สำหรับการออกบุฟเฟ่ โดยทั่วไปพวกโรงแรมรีสอร์ทบางทีก็มีบุฟเฟ่กลางวัน บุฟเฟ่ดินเนอร์นะครับมาทำแบบน้อยๆก็จะไม่ทันนะครับ ก็ทำเก็บไว้เลย บางที่ถ้าเป็น catering เนี่ยต้องรองรับลูกค้าระดับ มื้อละเป็นพันคนหลายพันคนอย่างเงี้ยครับก็จะทำเก็บไว้ปริมาณมากนะครับ ซึ่งถ้าเรามีสูตรตั้งต้นก่อนเนี่ยก็จะทำให้ง่ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเริ่มเดือดแล้วเราก็เคี่ยวไปนะครับ ตามความต้องการได้นะครับ ให้เหนียวข้นในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับต้องเหนียวมาก ใช้เวลาทำจริงๆก็ไม่นานมากนะครับเมนูนี้ถ้าทำประจำประจำก็อยู่สักประมาณ 20-30 นาทีก็สามารถเสร็จได้นะครับตัว น้ำส้มตำเนี่ยนะครับ ถ้าเรามีร้านอาหารหรือว่ามีธุรกิจอาหารเนี่ยก็สามารถวางแผนการบริหารจัดการได้นะครับ ก็คือเป็น SOP ไปเลยก็ได้ว่าโอเคช่วงเวลาการทำซอสเนี่ยควรจะเป็นช่วงบ่ายสักกี่โมงก็ว่ากันไปที่ลูกค้าน้อย เช่นบ่าย 2ถึง5โมงเนี่ย เป็นการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเป็นการเตรียมซอสต่างๆนะครับซอสผัดไทย ซอสกะเพราซอสอเนกประสงค์ซอสส้มตำ ซอสซีอิ๊ว ต่างๆนะครับตามที่เมนูที่ร้านเรามีนะครับเราก็วางแผนกันได้นะครับ ช่วงเช้าเนี่ย ก็จะยุ่งกับการ จัดเก็บของต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงเที่ยงก็ขายของเยอะฉะนั้นช่วงบ่ายก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับในการเตรียมของ ก็ เป็นอันใช้ได้นะครับประมาณนี้บางท่านต้องการให้เหนียวข้นมากกว่านี้ก็สามารถใช้ได้ครับไม่มีปัญหาอะไร อยู่ที่ความต้องการของผม ชอบเหนียวข้นประมาณนี้เดี๋ยวพอเย็นตัวลงก็จะเหนียวข้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว น้ำส้มตำนะครับก็เป็นน้ำส้มตำอเนกประสงค์ใช้ได้หลากหลายนะครับนำไปปรับใช้เวลาใช้จริงก็ กำหนด SOP สำหรับการทำเมนูนี้ไว้ ให้ชัดเจนสูตรให้ชัดเจนเช่นใช้ กระบวยตัก2กระบวยกระบวยละ30 กรัม2กระบวยได้60 กรัมบีบมะนาว2ชิ้น แล้วก็ เบื้องต้นเมนูทั่วไปมาตรฐานเนี่ยใช้พริกแดง3เม็ดเราใช้กระเทียมปอกเปลือก2เม็ดยกตัวอย่างนะครับเราก็ใช้ตามสเต็ปนี้ รสชาติก็จะออกมาใกล้เคียงกันทุกจานนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องมาตรฐานในรสชาติอาหารนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ